จะมาลองนะครับ กินยังไงนะครับ ให้ได้โปรตีนเท่ากับน้ำหนักตัว1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลนะครับ โปรตีนเรากินยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้มาทำคอนเทนต์ให้ดูว่าวันนี้ผมกินอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเค
นะครับ เช้าก็กินโปรตีนเห็นไหมครับ มีข้าวมันไก่ด้วยนะครับ ข้าวมันไก่ นะครับ มื้อเที่ยงก็จะเป็นข้าวเซเว่นนะครับ แล้วก็ ไข่ต้มนะ 2 ฟอง ส่วนมื้อเย็นเป็นอาหารตามสั่งนะครับ บวกไข่ต้มอีก 1 ฟอง สิริรวมแล้วนะครับ วันนี้ได้โปรตีนทั้ง 81
เป็นไงครับ รวมๆทั้งวันนะครับ ก็ไปๆมาๆ 80 กรัมขึ้นเลยทีเดียวนะครับ ก็ กินเกินน้ำหนักตัวไปเลยนะครับ ก็จริงๆก็ไม่ยากนะครับ ลอง จับอะไรมาบวกกันดูนะครับ ก็ นะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ได้ผลยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ โชคดีนะครับทุกคน